สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dream Car Update ช่องที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda City สองพันยี่สิบห้า รถซีดานยอดนิยมที่ได้รับการพัฒนาใหม่ในปีนี้ โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่าเดิม Honda City ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยขนาดที่กระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความกว้างขวางและสะดวกสบาย ภายในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้มีการอัปเกรดหลายจุดทำให้ Honda City เป็นรถที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีดีไซน์สวยงาม สมรรถนะดีและประหยัดน้ำมัน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Honda City สองพันยี่สิบห้า กันก่อน Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานที่สวยงามและโฉบเฉี่ยว แต่ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมเส้นโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น และให้แสงสว่างที่ดีขึ้นในเวลากลางคืน กันชนหน้ามีการออกแบบให้ดุดันและสปอร์ตขึ้น พร้อมช่องดักลมที่ช่วยให้การระบายอากาศดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและไหลลื่น ทำให้รถดูสปอร์ตและมีมิติที่สวยงามขึ้น ล้ออัลลอยของ Honda City สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบใหม่ขนาด สิบหก นิ้วสำหรับรุ่นมาตรฐานและ สิบเจ็ด นิ้วสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งช่วยเสริมลุคให้ตัวรถดูแข็งแกร่งและหรูหรามากขึ้น ด้านหลังของรถมีการปรับไฟท้ายเลดใหม่ให้ดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ กันชนหลังถูกออกแบบให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda City สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูและใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยขับขี่ได้อย่างสะดวก ด้านระบบเสียง Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับลำโพงคุณภาพสูง หกถึงแปด จุด ขึ้นอยู่กับรุ่น เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การฟังเพลงที่ดีที่สุด เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น โดยในรุ่นท็อปจะใช้เบาะหนังแท้เพิ่มความหรูหราและความสบายในการเดินทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารตอนหลังได้อย่างสบาย และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความเย็นสบายตลอดการเดินทาง Honda City สองพันยี่สิบห้า มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางมากพอสำหรับกระเป๋าเดินทางและของใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ Honda ยังออกแบบให้เบาะหลังสามารถพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ ได้ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากขึ้นหากต้องการ ด้านขุมพลัง Honda City สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายตัวเลือกเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ขับขี่ รุ่นมาตรฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร DOHCI VTEC ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน สำหรับคนที่ต้องการความแรงมากขึ้น Honda City อาร์ เอส มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งให้การเร่งที่ดีขึ้นและเหมาะกับการขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะสูง นอกจากนี้ Honda ยังมีรุ่นไฮบริดหรือ Honda City E HEV ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัย โดยมาพร้อมกับ Honda Sensing ที่เป็นชุดเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถซีดานที่มีความปลอดภัยสูงสุดในเซกเมนต์นี้ สำหรับราคาของ Honda City สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะแบ่งออกเป็นรุ่นต่างๆ ดังนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า S ราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Honda City หนึ่งจุดห้า V ราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Honda City หนึ่ง รูปี ห้าสิบ ปีซาราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Honda City E HEV อาร์ เอส Hybrid ราคาเริ่มต้นประมาณ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและออปชันที่เลือก หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่มีดีไซน์สวยงาม เทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะดีและมีความปลอดภัยสูง Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยคุณสมบัติที่ครบครันและราคาที่คุ้มค่า ทำให้ Honda City ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของคนไทย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์